สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงดาวราหูที่จะย้ายจากเรือนราศีเมษไปสถิตที่เรือนราศีมีน จากที่จั่วหัวเรื่องไว้ว่าดาวราหูย้ายไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ก็จะเป็นการหยิบยกเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นการพูดคุยกัน ไม่เน้นวิชาการ ไม่เน้นตัวบุคคล พูดเป็นภาพรวมโดยทั่วไป ถ้าไม่ชอบ ไม่ใช่ ไม่ถูกใจ ก็ปัดเลื่อนผ่านไปเลยนะครับ อย่าซีเรียส อย่าจริงจัง ฟังแล้วอย่าวิตกกังวล โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ การย้ายราศีของดาวราหูจากเรือนราศีเมษไปสถิตที่เรือนราศีมีน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งหลายคนที่ได้เคยรับรู้มาว่าดาวราหูเป็นดาวร้าย มักจะส่งผลเสียให้กับเรือนราศีและภพต่างๆของลัคนาทั้ง สิบสอง เรือนภพ จึงเป็นเหตุให้หลายคนหรือบางคนเกิดความวิตกคิดกังวลว่าตัวเองจะประสบแต่ผลร้ายจากอิทธิฤทธิอิทธิพลของดาวราหูจนเกิดเป็นกระแสพอสมควร ตามจริงถ้าได้ศึกษาได้ทำความเข้าใจของดวงดาวในทางโหราศาสตร์ ก็จะรู้ได้ว่าดาวทุกดวงมีทั้งด้านดีและด้านร้าย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวดวงนั้นตกอยู่ในภพเรือนใด ตำแหน่งใดของดวงทางราศีจักร ซึ่งมันก็จะมีทั้งด้านดี ดีมาก ดีน้อย และด้านเสียก็จะมีเสียมาก เสียน้อย หรือไม่เสียเลยก็มีนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงดาวราหูที่ย้ายเข้ามาสถิตในเรือนราศีมีนในครั้งนี้ เราก็จะมาวินิจฉัยว่าทำไมดาวราหูถึงไม่ร้ายอย่างที่คิด ประเด็นแรกก็คือดาวราหูย้ายเข้าเรือนราศีมีน เป็นภพวินาศในดวงเมือง นั่นก็พอจะตีความได้ว่าดาวราหูเข้าสู่ภพเสียภพอับ ย่อมแสดงฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่ ประเด็นที่สอง ดาวราหูเข้าสู่เรือนราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนเกษตราธิบดีของดาวพฤหัสบดี อันเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ราหูก็ย่อมอ่อนแรงลง เมื่อเข้าสู่เรือนราศีมีน เปรียบเสมือนดาวราหูเข้าวัดว่างั้นเถอะ ยังไงก็ย่อมเกรงใจเจ้าอาวาสอยู่บ้างแหละ จากที่ตีความมาสองประเด็นนี้ก็พอจะสรุปได้ว่า ดาวราหูจากนี้ไปก็จะลดความรุนแรงและอ่อนกำลังลงอย่างมาก จึงแสดงฤทธิ์เดชได้ไม่เต็มที่มากนัก แต่ถึงอย่างไรดาวราหูก็คือดาวราหูก็เหมือนเสือสิงห์ทั้งหลายนั่นแหละถึงจะถูกจองจำจำกัดพื้นที่ก็ยังคงได้ชื่อว่าเป็นเสือสิงห์อยู่ดีและดูแล้วก็ยังทรงอำนาจทำให้ผู้พบเห็นยังเกิดความหวั่นเกรงได้มาถึงจุดนี้เราก็พอจะได้ความว่าดาวราหูที่โคจรเข้าสู่ราศีมีนในรอบนี้ แม้จะส่งผลและอิทธิพลต่อชาวลัคนาทั้งสิบสองราศีอยู่บ้างก็จะให้ผลไม่รุนแรงส่วนจะส่งผลด้านใดบ้างนั้นก็มาดูกันในแต่ละราศีกันเลยครับ ชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมก็ดูได้เช่นกันครับ ชาวราศีพิจิกในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาที่ดาวราหูสถิตอยู่ในเรือนราศีเมษ ซึ่งเป็นภพอริอันหมายถึงข้อขัดข้องข้อขัดแย้งอุปสรรคปัญหาซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้จะเจอจากเรื่องของการงานอาชีพทั้งจากที่ทำงานประจำและท่านที่ทำธุรกิจหรืองานส่วนตัวก็มักจะเกิดปัญหาหรือมีโมเมนต์คล้ายๆกันคือ เรื่องคนปนกับเรื่องงานที่มันเกิดปัญหาแบบอีลุงตุงนังอย่างเช่นคนนี้มีปัญหาเคลียร์จบแล้วอ้าวอีกคนใหม่ก็สร้างปัญหาใหม่มาให้เราอีกพอเคลียร์ปัญหาคนใหม่จบคนเก่าก็ยังนำปัญหาอย่างอื่นติดตามเข้ามาอีกซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้มันสร้างทั้งแรงกดดันด้านจิตใจและเป็นตัวถ่วงความเจริญของงานแบบว่าเซ็งกันสุดๆไปเลยแต่พอดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนราศีมีนอันเป็นภพปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ของใหม่เกิดใหม่ได้มาใหม่อีกทั้งดาวราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนราศีกุมภพพันธุหมายถึงสถานที่ทำงานบ้านรถที่ดินอีกเรือนหนึ่งด้วย ก็จะให้ความหมายได้ว่าเมื่อราหูย้ายเข้าเรือนราศีมีนจะทำให้ชาวราศีพิจิกสามารถที่จะจัดการเรื่องเก่าๆที่มันคาราคาซังนั้นได้ดีและเพิ่มประสิทธิภาพงานใหม่ได้มากขึ้นเพราะดาวราหูอ่อนแรงหมดกำลังจึงเป็นจังหวะที่ชาวราศีพิจิกได้คัดสรรคัดกรองว่าคนไหนปัญหาเยอะไร้ประสิทธิภาพสร้างปัญหาก็จัดการจำหน่ายจ่ายแจกไปเสียจากวงจรชีวิตและระบบงานของเรา แล้วก็คัดเลือกคนดีมีคุณภาพมาร่วมงานกันต่อไปก็ขอให้ชาวราศีพิจิกคิดสิ่งใดดีทำสิ่งใดดีก็ขอให้ประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจทุกประการนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ